มนีบุกโปแลนด์ เยอรมนีใช้ทหารเพียง ยี่สิบสาม กองพล ตั้งไว้ทางด้านตะวันตกของประเทศ เพื่อป้องกันฝรั่งเศสในบริเวณชายแดนด้านนั้น แต่ขณะนั้นฝรั่งเศสมีกองทัพอยู่ตรงบริเวณชายแดนด้านติดกับเยอรมนีมากกว่าเยอรมนีถึง ห้า เท่า ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของฝรั่งเศสมีความเห็นว่า การบุกเยอรมนีโดยการข้ามแม่น้ำไรน์เข้าไปเป็นเรื่องยาก จึงเสนอให้รัฐบาลฝรั่งเศส บุกเยอรมนีโดยการบุกเข้าไปในเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ซึ่งเป็นประเทศเป็นกลาง แต่ความเห็นเช่นนี้ของผู้บัญชาการทหารสูงสุดของฝรั่งเศส ได้รับการปฏิเสธจากรัฐบาล เมื่อเยอรมนีเลิกรบในโปแลนด์แล้ว กองทัพเยอรมนีก็มาออกกันอยู่ตรงแนวชายแดนด้านตะวันตก ตั้งเผชิญหน้าแนวมาจิโนของฝรั่งเศสมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถึงเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ฝรั่งเศสร่างแผนรบขึ้นมาใช้หลายแผนสำหรับตอบโต้ในกรณีที่เยอรมนีจะบุกเข้ามาทางเบลเยียม และทุกแผนที่ฝรั่งเศสจะทำขึ้นตั้งสมมติฐานไว้ว่า กองทัพเยอรมนีจะบุกผ่านข้ามที่ราบทางเหนือของนามูเข้ามา ไม่มีแผนรบใดวางสมมติฐานไว้ว่ากองทัพเยอรมนีจะบุกผ่านเข้ามาทางบริเวณป่าเขาลำเนาไพรของบริเวณป่าอาร์เดนเนส กองทัพเยอรมนีจะเดินทางผ่านเข้ามาตามเส้นทางที่ฝรั่งเศสมองเห็นจริงๆถ้าหากว่าความต้องการของฮิตเลอร์ต้องการบุกฝรั่งเศสในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ไม่เลิกล้มไปเสียก่อน เพราะช่วงเวลาดังกล่าวสภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่ง บรรดาขุนพลของเยอรมนียังลังเลใจอยู่ แต่ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง นายพลอีลิกฟอนแมนสไตน์เสนอความเห็นอย่างกล้าหาญว่าการบุกฝรั่งเศสโดยผ่านเข้าไปบริเวณอาร์เดนเนสกองทัพรถถังสามารถบุกเข้าไปได้ ตามความเห็นของนายพลแมนสไตน์ฮิตเลอร์เห็นด้วยทันทีทั้งๆที่วงการทหารทั่วโลกไม่เห็นด้วยเลย ในขณะเดียวกัน ความเห็นของฮิตเลอร์เกี่ยวกับปัญหาสแกนดิเนเวียก็เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย แต่เดิมฮิตเลอร์ตั้งใจความเคารพเป็นกลางของนอร์เวย์ แต่มีข่าวรั่วไหลออกมาว่าอังกฤษต้องการยึดนอร์เวย์ ความจริงเชอร์ชิลแห่งอังกฤษต้องการให้พันธมิตรวางทุ่นระเบิดไว้ในน่านน้ำนอร์เวย์เพื่อหยุดการส่งเหล็กจากสวีเดนมายังเยอรมนีที่ผ่านมาทางเส้นทางรถไฟและเมืองท่านาริก เมื่อผู้บัญชาการทหารเรือเยอรมนีคือนายพลเรืออีริกแรนเดอร์เสนอฮิตเลอร์ไว้ตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วว่าให้ยึดนอร์เวย์ไว้ ซึ่งนอกเหนือจะเป็นการตัดหน้าอังกฤษแล้ว ยังสามารถใช้ดินแดนริมฝั่งทะเลของนอร์เวย์เป็นฐานทัพสำหรับเรือใต้น้ำของเยอรมนีด้วย แต่ในครั้งนั้นฮิตเลอร์ไม่ค่อยสนใจในความเห็นเช่นนี้นัก แต่พอเกิดสงครามโซเวียตฟินแลนด์ขึ้นมาฝรั่งเศสและอังกฤษส่งความช่วยเหลือไปให้ฟินแลนด์โดยผ่านเข้าไปทางสแกนดิเนเวีย ความเห็นของฮิตเลอร์เกี่ยวกับประเทศในกลุ่มสแกนดิเนเวียจึงค่อยๆเปลี่ยนแปลงไป ยิ่งไปกว่านั้นรัฐบาลอังกฤษเห็นด้วยกับความเห็นของเชอร์ชิลจึงกำหนดให้เตรียมแผนการสำหรับการยกพลขึ้นบกที่นาริกในนอร์เวย์ ยิ่งไปกว่านั้นตอนกลางเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นักการเมืองของนอร์เวย์คนหนึ่งชื่อคริสลิงซึ่งนิยมนาซี แนะนำให้รู้จักกับฮิตเลอร์โดยการแนะนำของนายพลเรือแรเดอร์ผู้บัญชาการกองทัพเรือเยอรมนี ดังนั้นวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ฮิตเลอร์จึงมีคำสั่งให้กองทัพเยอรมนีจัดร่างแผนการบุกนอร์เวย์ไว้ สำหรับใช้ในกรณีที่ฮิตเลอร์เลิกเคารพความเป็นกลางของนอร์เวย์ หลังจากฮิตเลอร์ยึดโปแลนด์ได้แล้วเป็นเวลา หก เดือน สงครามทางภาคพื้นดินระหว่างเยอรมนีกับมหาอำนาจตะวันตกเกือบไม่มีเลยช่วงเวลาดังกล่าวนี้หนังสือพิมพ์พากันเรียกสงครามระหว่างเยอรมนีกับมหาอำนาจตะวันตกว่า สงครามน้ำลาย แต่ในช่วงเวลาดังกล่าวการปฏิบัติการทางทะเลมีเหตุการณ์ต่างๆที่สำคัญเกิดขึ้นหลายครั้งเช่นกัน เช่นในวันที่ สาม กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เรืออูของเยอรมนีจมเรือโดยสารเอเทเนีย การจมเรือโดยสารของเรืออูครั้งนี้เป็นการขัดคำสั่งของฮิตเลอร์ซึ่งห้ามมิให้ใครทำร้ายเรือโดยสาร การโจมตีเรือบรรทุกเครื่องบินของอังกฤษที่รอยัลโอ๊กในวันที่ สิบสี่ กันยายน ถึงแม้จะไม่สำเร็จแต่สามารถจมเรือบรรทุกเครื่องบินคอเรจัสของอังกฤษได้ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนและเรือโทกุนเทอร์ไพรเอนจมเรือประจันบานรอยัลโอ๊กที่สคาปาไฟในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม ทั้งหมดเป็นปฏิบัติการที่บรรดาลูกเรืออู่มีความภูมิใจมาก อย่างไรก็ดีภาระหน้าที่หลักของเรืออู่คือมุ่งทำลายเรือบรรทุกสินค้าของศัตรู ซึ่งปรากฏว่าในช่วงระยะเวลาสี่เดือนแรกที่สงครามเริ่มต้นเรืออู่ของเยอรมนีจมเรือบรรทุกสินค้าได้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบ ลำในขณะเดียวกัน ทั้งเยอรมนีและอังกฤษ ทำการวางทุ่นระเบิดในน่านน้ำต่างๆอย่างกว้างขวาง การทำสงครามทางเรือเหนือผิวท้องทะเล อังกฤษเป็นฝ่ายมีชัยเหนือเยอรมนี ในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เรือรบเยอรมนี ซานฮอสและกิเซนเนา จมเรือพาณิชย์ติดอาวุธราวันพินทิในบริเวณทะเลเหนือ หลังจากนั้นเรือรบทั้งสองของเยอรมนีเดินทางกลับมายังวิลเฮมาชาเฟน หลบหลีกการไล่สังหารจากกองเรือของอังกฤษไปได้ นอกจากนั้นเรือดอยแลนด์ เรือประจันบานขนาดเล็กลำหนึ่งของเยอรมนี ออกไปปฏิบัติอยู่ในบริเวณแอตแลนติก แล้วรีบหนีกลับเยอรมนี หลังจากจมเรือพาณิชย์ได้สองลำ เรือประจันบานของเยอรมนีอีกลำหนึ่ง ปฏิบัติการอยู่ในบริเวณแอตแลนติก ชื่อเจเนอรัลกราฟสปี มีกัปตันแฮนแลงดอฟเป็นผู้บังคับการ จมเรือศัตรูได้เก้าลำ ก่อนพบจุดจบน่าเศร้าในเวลาต่อมา กล่าวคือเรือเจเนอรัลกราฟปีได้รับความบอบช้ำอย่างหนัก จากการสู้รบกับกลุ่มเรือลาดตระเวนสามลำของอังกฤษที่บริเวณนอกฝั่งริโอเดลาพลาตาในวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด จึงรีบเดินทางหนีไปยังมองเตวิเดโอ และพักอยู่ที่นั่นเป็นเวลา สี่ วันเพื่อทำการซ่อมแซมเรือ อังกฤษดักรออยู่ และใช้เวลาที่เรือเจเนอรัลสปียังไม่ออกมาจากอู่พักผ่อนไปในตัว รวมทั้งพยายามเสริมกำลังขึ้นใหม่ เรือลาดตระเวนสองลำของอังกฤษคือเรืออาแจ็คและอาชิวเลสยังใช้งานได้ดีหลังจากได้รบกับเรือเจเนอรัลสปีมาแล้ว ยังได้เรือคัมเบอร์แลนด์มาเสริมกำลังอีก ในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม เรือเจเนอรัลกราฟสปีออกสู่ทะเลอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่การรบครั้งใหม่จะเริ่มต้น บรรดาลูกเรือกราฟสปีพาเรือนี้ออกไปอีกทางหนึ่งของปากอ่าว อีกสามวันต่อมากัปตันแลงสดอฟผู้บังคับการเรือยิงตัวตายก่อนที่กราฟสปีจะพบจุดจบจากการตามล่าของกองเรืออังกฤษ แต่เรือลำเลียงของกราฟสปีคือเรืออัลมาร์กยังคงอยู่ ปฏิบัติการของอัลมาร์กกลายเป็นเหตุการณ์นำไปสู่การรบทางภาคพื้นดินครั้งสำคัญในยุโรป ภายหลังที่อัลมาร์กจมเรือสินค้าของอังกฤษในบริเวณแอตแลนติกได้แล้วนำเอาเชลยศึกจากเรือสินค้าของอังกฤษจำนวน สามร้อยสาม คนไปด้วย ระหว่างทางมุ่งหน้ากลับสู่เยอรมนี เรือพิฆาตของอังกฤษออกตามล่า แต่อัลมาร์กหลบเข้าไปยังจอร์ซิงฟอร์ดเมืองชายฝั่งทะเลของนอร์เวย์ เรือพิฆาตอังกฤษที่ติดตามมารู้ทัน ดังนั้นในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง กัปตันฟิลิปเวียนของเรือพิฆาตคอสแซกจึงนำเรือไปยังท่าเรือนอร์เวย์แห่งนั้น เรือรบอังกฤษแล่นผ่านเรือปืนของนอร์เวย์สองลำ และสามารถนำเชลยอังกฤษที่เรืออัลมาร์กพาไปกลับคืนมาได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้มีความสำคัญสองประการด้วยกันคือ ประการแรกเชอร์ชิลไม่เพียงแต่เอาเหตุการณ์ครั้งนี้มาอ้างถึงความยิ่งใหญ่ของราชนาวีอังกฤษเท่านั้น แต่ยังเป็นเหตุการณ์ทำให้ข้อเสนอของเชอร์ชิลที่ให้มีการแทรกแซงนอร์เวย์มีน้ำหนักยิ่งขึ้น ประการที่สองทำให้ความเชื่อของฮิตเลอร์ที่ว่าในไม่ช้าการบุกนอร์เวย์จะกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับเยอรมนีมีเหตุผลมากยิ่งขึ้น ถ้าหากเยอรมนีต้องการตัดหน้าอังกฤษก่อนที่อังกฤษจะเข้าไปยึดนอร์เวย์ แผนการยกพลขึ้นบกที่ฝั่งทะเลนอร์เวย์ของอังกฤษกำหนดไว้แต่เดิมว่าในสัปดาห์ที่สามของเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ต้องเลื่อนเวลาออกไปอีก เพราะฟินแลนด์ยอมแพ้สหภาพโซเวียตในวันที่ สิบสาม มีนาคม อังกฤษไม่มีข้อแก้ตัวที่จะต้องเข้าไปยึดนอร์เวย์ อย่างไรก็ดี ขณะนั้นนายแชมเบอร์เลนนายกรัฐมนตรีอังกฤษ กับนายพลเรโนนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศส มีความเห็นพ้องต้องกันว่าจะต้องมีการปฏิบัติต่อนอร์เวย์อย่างหนึ่งอย่างใดแน่นอน อังกฤษและฝรั่งเศสตกลงกันว่าจะทำการวางทุ่นระเบิดบริเวณน่านน้ำของนอร์เวย์ก่อน หลังจากนั้นแล้วจึงยกพลขึ้นบกที่เมืองท่าสี่แห่งของนอร์เวย์ คือเมืองนาริก ทรอนไฮม์ เบอร์เกน และสตาแวนเกอร์ เนื่องจากอังกฤษฝรั่งเศสมีความเห็นเรื่องการวางทุ่นระเบิดขัดแย้งกัน ฉะนั้นกำหนดวันวางทุ่นระเบิด ซึ่งแต่เดิมกำหนดไว้ว่าให้ลงมือปฏิบัติการในวันที่ ห้า เมษายน จึงต้องเลื่อนออกไปเป็นวันที่ แปด เมษายน การเลื่อนกำหนดวันเวลาออกไปดังกล่าว ก่อภัยใหญ่หลวงให้กับฝ่ายอังกฤษ เพราะในวันที่ หนึ่ง เมษายน ฮิตเลอร์มีคำสั่งให้กองทัพเยอรมนีบุกนอร์เวย์ โดยให้เริ่มต้นบุกในวันที่ เก้า เมษายน ขณะที่ในวันที่ แปด เมษายน รัฐบาลนอร์เวย์ทำการคัดค้านอังกฤษที่ทำการวางทุ่นระเบิดในน่านน้ำของนอร์เวย์อย่างรุนแรง แต่พอวันรุ่งขึ้นกองทัพนาซีก็บุกเข้าถึงประเทศ ในวันที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เมืองท่าสำคัญสำคัญ ตั้งแต่ออสโลขึ้นไปทางเหนือจนถึงเมืองนาริก ซึ่งอยู่ห่างจากฐานทัพเรือของเยอรมนีออกไป หนึ่งพันสองร้อย ไมล์ ถูกทหารเยอรมนียึดครองไว้ ทหารเยอรมนีที่บุกเข้าไปในนอร์เวย์ส่วนใหญ่มาทางทะเล บางกลุ่มมาทางอากาศ ในขณะเดียวกัน เยอรมนีส่งหน่วยทหารพลล่มเข้ายึดที่กรุงออสโล และสนามบินสตาร์แวนเกอร์ นับว่าเป็นครั้งแรกในโลกที่มีการใช้ทหารพลล่ม นอกจากเยอรมนีจะใช้เครื่องบินขนส่งจำนวนมาก ยังส่งเครื่องบินรบ แปดร้อย ลำออกปฏิบัติการ ทำให้ประชาชนชาวนอร์เวย์ขวัญเสีย การต่อสู้ของทหารนอร์เวย์ที่นาริก และที่ทรอนไฮม์ ที่เมอร์แกน ที่สตาร์แวนเกอร์ และที่คริสเตียนแซนพ่ายแพ้กองทัพนาซีอย่างง่ายดาย หลังจากทำการต่อสู้อยู่ไม่นาน การต่อต้านของทหารนอร์เวย์ที่เมืองออสโล ซึ่งต่อสู้กับกองทัพเยอรมนีที่บุกขึ้นมาจากทางทะเลอย่างเหนียวแน่น แต่ไม่เกิดประโยชน์ เมื่อกองทหารเยอรมนีลงมาจากเครื่องบินที่สนามบิน แล้วมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองออสโลทันที ในเวลาเดียวกัน ขณะที่เยอรมนีบุกนอร์เวย์ เยอรมนีก็บุกเข้ายึดเดนมาร์ก โดยส่งเรือบรรทุกทหาร แล้วให้เครื่องบินจอดอำพรางอยู่บนดาดฟ้าแล่นเข้าไปในอ่าวของเมืองโคเปนเฮเกน แล้วทหารเยอรมนีเดินทางเข้าสู่ตัวเมือง การบุกยึดครองเดนมาร์กเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับเยอรมนีในการรักษาเส้นทางระหว่างเยอรมนีกับเดนมาร์กให้มีความปลอดภัย แต่อย่างไรก็ดี อังกฤษอาจตัดเส้นทางนี้ได้โดยส่งเรือรบมาคอยรังควานอยู่ในบริเวณสกาเยรัก แต่กองทัพเรืออังกฤษเกรงว่าการปฏิบัติการดังกล่าวอาจถูกฝูงบินเยอรมนีด่าหน้ากันเข้ามาทำลายเรือได้ จึงส่งแต่เพียงเรือใต้น้ำเข้ามาในบริเวณนั้นอย่างเดียวเท่านั้น ที่ฝั่งทะเลนอร์เวย์เรือพิฆาตของเยอรมนีที่นาริก ถูกกองทัพเรืออังกฤษทำลาย หลังจากที่กองเรือรบเดินทางมาถึงที่นั่นได้เพียงสี่วัน และทหารพันธมิตรเริ่มยกพลขึ้นบกที่นั่นในวันที่ สิบสี่ เมษายน หลังจากนั้นอังกฤษ ยกพลขึ้นบกที่นามซอสและที่แอนดาร์เนตเพื่อบุกเข้าตีทรอนไฮม์จากทางเหนือและทางใต้ อย่างไรก็ดีเยอรมนียกพลขึ้นบกทางด้านหลังของกองทหารอังกฤษที่นามซอสแล้วบุกคืบหน้าจากออสโลไปยังกูสบานสตานเพื่อเข้าโจมตีกองทหารพันธมิตรที่แอนดาเนต พอถึงวันที่สองพฤษภาคม อังกฤษถอนตัวออกจากนามซอสและแอนดราเนต ทหารเยอรมนีที่นาริกต่อต้านทหารอังกฤษและฝรั่งเศสซึ่งมีกำลังเหนือกว่าถึงห้าเท่าอยู่จนถึงกระทั่งวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม ซึ่งเมื่อถึงวันเวลาดังกล่าวสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสทำให้อังกฤษไม่สนใจการรบในนอร์เวย์อีกต่อไป กองทัพอังกฤษถอนตัวออกจากนาริกเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในนอร์เวย์มีความสำคัญต่ออังกฤษน้อยกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในฝรั่งเศสขณะนั้น